สวัสดีค่ะ เสื้อคอกลมค่ะ คอกลมนะคะ แขนสามส่วนค่ะนะคะ เป็นลายดอกแคทลียานะคะ เป็นลายดอกแคทลียาค่ะ สีที่แม่ค้าใส่เรียกว่าสีเหลืองแคนตาลูปนะคะ ใส่กับผ้าถุงสีเลือดหมูนะคะ สวยสวยค่ะพี่ เสื้อสวยมากๆเลยนะคะ ซื้อไว้ก่อนนะคะ ไม่มีงานก็ซื้อไว้ก่อน หรือท่านใดมีงานก็เชิญได้เลยนะคะ น้องมีไซส์ 38 จนถึงไซส์ 46 นะคะ ราคาตัวละ 1,000 บาทนะคะ เสื้อ 1,000 บาท ผ้าถุงผืนละ 490 บาทค่ะ จัดเข้าชุดชุดละ 1,400 บาท สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าเสื้อจะทรงสวยไหมนะคะ ผ้าจะดีไหมนะคะ รับรองเลยว่าซื้อที่ร้านนี้ผ้าดี ผ้าสวย ผ้าตรงปกแน่นอนค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้าเป็นแบบนี้จ้ะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ด้านหลังค่ะ สีที่แม่ค้าใส่เรียกว่าสีเหลืองแคนตาลูปนะคะ เวลาสั่งสินค้าก็บอกว่าเสื้อลูกไม้ใยบวบนะคะ ลายดอกแคทลียาสีเหลืองแคนตาลูปนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ เหลืองอ่อนๆนะคะ สวยค่ะ รุ่นนี้สีนี้ก็สวยค่ะ งานตัวนี้สวยทุกสีนะคะ เดี๋ยวแม่ค้ารวมสีให้ดูในคลิปอีกคลิปหนึ่งนะคะ เดี๋ยวคอยดูสีนะคะ สีสวยทุกสีเลยจ้ะ ลูกค้าท่านใดสนใจสินค้าก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ มีไซส์ 38 จนถึงไซส์ 46 นะคะ ส่วนไซส์ 48 50 แล้วก็ 52 ก็สอบถามอีกทีหนึ่งนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ